วิดีโอนี้นะคะ หมอจะสอนเกี่ยวกับการใช้ไหมขัดฟันในระหว่างที่คนไข้มีเหล็กจัดฟันอยู่ในปากนะคะ โดยที่หมอจะสอน สอง แบบด้วยกัน แบบแรกจะเป็นไหมขัดฟันแบบที่มีตัวนำไหมอยู่ในตัวเลยนะคะ ส่วนแบบที่สองนะคะ จะเป็นไหมขัดฟันแบบที่ไม่มีตัวนำไหมอยู่ในตัวนะคะ ซึ่งก็จะต้องใช้แยกกันระหว่างไหมขัดฟันกับตัวนำไหมค่ะ แต่ละแบบจะมีวิธีใช้แตกต่างกันยังไง เดี๋ยวไปพบคำตอบได้ในวิดีโอเลยนะคะ
หมอขอแจ้งซ้ำอีกครั้งนะคะว่า หมอไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับยี่ห้อไหมขัดฟันที่ใช้นำเสนอในวิดีโอนี้นะคะ คนไข้สามารถใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้ แต่ขอให้ใช้ให้ถูกวิธี เพื่อบรรลุวัตถุประสงค์ของการทำความสะอาดซอกฟันเท่านั้นก็พอแล้วค่ะ
เอาละค่ะ มาดูกัน อันนี้เป็นไหมขัดฟันนะคะ ซึ่งไหมขัดฟันของยี่ห้อเนี้ยหมอเห็นว่ามันดีตรงที่ว่ามันจะมีตัวก้านตรงนี้ค่ะ แข็งๆ ก็จะเป็นตัวนำไหมนะคะ แล้วเวลาเราดึงมาเนี่ยค่ะ มันก็จะมีส่วนที่เป็นไหมขัดฟันนุ่มๆนะคะ เราดึงมา ในระยะความยาวที่เหมาะสมเนี่ย เขาก็จะกำหนดเอาไว้แล้ว พออย่างนี้ปั๊บ เราก็ตัด แบบนี้ ก็จะมีในส่วนที่เป็นไหมนุ่มๆนะคะ ตรงนี้คือจะเป็นส่วนที่เราใช้งาน คือส่วนที่เป็นสีขาว แล้วตัวที่เป็นก้านสีเขียวเนี่ยจะเป็นตัวนำไหม ทีนี้เวลาเราใช้ในปากนะคะ หมอจะสาธิตให้ดูบริเวณฟันหน้าก่อนเพื่อจะได้เห็นง่ายๆเนาะ เราก็ใช้ตรงก้านที่แข็งๆนะคะ ที่มันแข็งหน่อยเนาะ ก็มันไม่ได้แข็งมากนะ ไม่เจ็บนะคะ เป็นตัวนำไหม คำว่าตัวนำไหมนี่ก็คือหมายความว่าเราเอาร้อยเข้าไปใต้ลวด เอาไข้อ้าปากนิดนึงนะคะ ร้อยเข้าไปใต้ลวดอย่างนี้ หรือว่าจะเอาแทงลงมาอย่างนี้ก็ได้นะคะ พอเราใส่เข้าไปใต้ลวดอย่างนี้แล้วเนี่ย เราก็ใส่ ไหมขัดฟันเข้าไประหว่างซอกฟันอย่างนี้นะคะ ทีนี้บางคนเนี่ยก็คือใส่เข้าไปในซอกแล้วก็เอาออกถือว่าจบ แต่แบบนี้จะไม่สะอาดนะคะ วิธีการใช้ไหมขัดฟันแบบที่ได้ผลมีประสิทธิภาพเนี่ย ก็คือว่าพอเราใส่ไหมขัดฟันเข้าไปในซอกฟันแล้วเนี่ย ให้คนไข้ดันไหมไปด้านใดด้านหนึ่งก่อนแบบนี้นะคะ คนไข้ยิงฟัน โอเค อย่างนี้นะคะ แล้วไหมขัดฟันเนี่ยจะเข้าไปในร่องเหงือกได้หน่อยหนึ่ง ก็ลูดขึ้นลูดลง ตรงนี้จะกวาดคราบขี้ฟันและคราบเศษอาหารในร่องเหงือกได้สะอาดนะคะ โดยที่คนไข้จะไม่เจ็บ เสร็จแล้วก็ดันมาอีกด้านหนึ่งนะคะ แล้วก็กวาดเข้าไปในร่องเหงือกแบบนี้นะคะ แล้วถึงเอาออก เจ็บไหมคะคนไข้ ไม่เจ็บนะคะ เสร็จแล้วเราก็ไปซอกถัดไป แต่หมอว่าทำแบบนี้มันจะง่ายกว่า นี่ก็ทำไป อย่าลืมนะคะ ดันให้ไปโอบฟันด้านใดด้านหนึ่งก่อนกวาดในร่องเหงือก แล้วก็มาโอบฟันอีกด้านหนึ่งเอาขึ้น อย่างนี้นะคะ ทำไปเรื่อยๆจนครบทุกซอกค่ะ มันก็จะใช้เวลาหน่อยหนึ่ง ซึ่งถ้าหากว่าเราทำตอนเช้าก่อนไปทำงานหรือก่อนไปเรียนหนังสือเนี่ย เราอาจจะ ไม่สะดวก เพราะว่าเรารีบเนาะ ก็จะแนะนำว่าให้ใช้ไหมขัดฟันเนี่ยค่ะ วันละหนึ่งครั้งก็พอค่ะ เป็นช่วงเวลาก่อนนอน เราจะแปรงฟันก่อนนะคะ แปรงฟันให้สะอาด แปรงฟันเสร็จแล้วใช้แปรงฟันให้ครบสามอันอย่างที่หมอบอกนะคะ เสร็จแล้วก็ใช้ไหมขัดฟัน ซ้ำลงไปทุกซอกเลยค่ะ ตั้งแต่ฟันหน้าไปจนถึงฟันกรามซี่ในสุดนะคะ อ้าปากนิดนึง แรกๆเนี่ยคนไข้จะยังไม่ชินเนี่ยก็จะใช้เวลาในการ ขัดฟันด้วยไหมเนี่ยนานนิดนึงนะคะ แต่พอตอนหลังเนี่ยเราสะดวกแล้วเราชินแล้วคนไข้ก็จะทำได้เร็วขึ้น ทีนี้ไม่ใช้ก็ได้ แต่คนไข้ก็ต้องยอมรับความเสี่ยงว่ามีโอกาสเสี่ยงในการเกิดฟันผุ ในซอกได้ เพราะว่าในซอกเนี่ยแปรงสีฟันอันไหนก็ไม่สามารถเข้าไปแปรงได้ค่ะ ต้องใช้ไหมขัดฟันเท่านั้น ไหมเมื่อกี้เราเริ่มต้นที่อันกลางนี้ใช่ไหมคะ อันนี้หมอจะทำต่อ ให้ครบทุกซอก ถ้าเราได้ใช้ไหมขัดฟันนะคะ ประโยชน์ที่จะตกกับคนไข้เนี่ยก็คือว่า จะไม่มีคราบหินปูนเกิดขึ้นเร็ว คือเกิดขึ้นได้น้อยนะคะ แล้วก็จะลดความเสี่ยงในการเกิดฟันผุในซอกได้ดีมากเลย แล้วที่ตัวช่วยอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือทำให้คอร์สในการจัดฟันของคนไข้จบเร็วขึ้น นะคะ เราก็ทำไปเรื่อยๆ จนครบทุกซอก พอกันแล้วก็ สำหรับฟันล่างนะคะ ก็ทำเหมือนกัน อันนี้พอมันห่างนี้ใช่ไหมคะ เราก็ดันโอบฟันด้านใดด้านหนึ่งก่อน ถ้าคนไข้ใช้ไหมขัดฟันได้ ทุกครั้งหลังแปรงฟันตอนก่อนนอนเนี่ย โอกาสที่คนไข้จะขูดหินปูนบ่อยๆ ก็จะน้อยลง ก็จะดีสำหรับคนที่ไม่ชอบขูดหินปูนนะคะ เพราะว่าคนที่ไม่ชอบขูดหินปูนเนี่ย เพราะว่าไม่อยากจะเสียวฟันเนาะ บางคนเนี่ยเหงือกบาง ฟันบาง ก็จะเสียวฟันมาก การที่ไม่มีหินปูนเกิดขึ้นบ่อยเนี่ย ก็จะทำให้เราไม่ต้องไปเสียวฟันจากการขูดหินปูนบ่อยๆค่ะ อันนี้เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะสำหรับการใช้ไหมขัดฟัน เมื่อกี้จะเป็นไหมขัดฟันที่มีตัวนำไหมอยู่ในไหมขัดฟันแบบในตัว แต่อันนี้จะแยกกันนะคะ ก็คือจะเป็นไหมขัดฟันทั่วไปนะคะ แล้วก็อันนี้เขาเรียกว่าตัวนำไหมค่ะ เดี๋ยวหมอจะสาธิตในปากให้ดูนะคะว่าใช้ยังไง ส่วนอันนี้ก็จะเป็นไหมขัดฟัน เวลาใช้นะคะ เราจะดึงมา คือความยาวที่ถนัดเนี่ยจะประมาณฟุตหนึ่ง นะคะ มาดูกันค่ะ ซึ่งตัวนำไหมหน้าตาแบบนี้เนี่ยนะคะ สามารถหาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะคะ เขาอาจจะเขียนเป็นคำว่าตัวนำไหมหรือภาษาอังกฤษชื่อว่า floss threader ค่ะ เวลาเราใช้นะคะ เราก็จะเอาตัวนำไหมอะค่ะ สอดเข้าไปอย่างเงี้ย เหมือนกับ เมื่อกี้เลย แต่ว่า ไหมนี่เขาจะแยกกัน จะร้อยอย่างเงี้ยเหมือน ใครเย็บผ้าค่ะ สนเข็มเนี่ยจะคล้ายๆแบบนี้ เราก็ลอยเข้าไป นี่เห็นไหม ไหมก็จะเข้าไปใต้ลวดแหละ แล้วเราก็ขัด มันก็จะเหมือน ที่บอกเมื่อกี้เลยนะคะ คือว่าต้องผลักไหมให้ไปโอบฟันด้านใดด้านหนึ่งก่อนนะคะ แล้วถูขึ้นถูลงให้ไหมเข้าไปทำความสะอาดในซอกเหงือกด้วย แล้วก็มาอีกด้านหนึ่ง นี่นะคะ เนาะ ซอก คือด้านหน้าเนี่ยถ้ามันง่ายๆนะ มันยังไม่ต้องใช้ตัวนำไหมก็ได้ ก็ใส่เข้าไป ตรงๆแบบนี้เลย ลอดเข้าไปใต้ลวด เราก็ขัด ส่วนตรงด้านท้ายนะคะ ตรงฟันกรามอ่ะ อันที่จริงแล้วมันก็ไม่ได้มีหลักการอะไรตายตัวนะ ว่าเราจะต้องเริ่ม จากตรงนี้ให้มันไปโผล่ทางนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างกรณีเคสเนี่ย หมอลองเอาตัวนำไหมอ่ะ ดันเข้าจากซอกฟันทางด้านเพดานปากนะคะ แล้วก็ให้มันไปโผล่ทางโน้น เราก็ขัดตรงฟันกรามด้านในสุดอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เท่าที่หมอสัมภาษณ์คนไข้มานะคะ คนไข้ของหมอเนี่ยก็มีทั้งที่บอกว่าแบบนี้ใช้งานง่ายสะดวกกว่า แล้วก็มีทั้งคนที่ถนัดแบบไหมขัดฟันสำหรับคนไข้จัดฟันที่มีแบบตัวนำไหมในตัว อันนั้นก็แล้วแต่ความสะดวกเลยค่ะ คือว่าถ้าหากว่าคนไข้ลองใช้ดูแล้วอ่ะ ถูกจริตกับแบบไหนก็เลือกใช้แบบนั้นนะคะ อันนี้ ใหม่ๆมันจะใช้เวลาเยอะค่ะ ถ้าเรายังไม่คุ้น แต่เดี๋ยวพอเราคุ้นแล้วเนี่ยก็จะเร็วขึ้น เราก็ทำแบบเดียวกันไปนะคะ จนครบทุกซอกทุกซี่เหมือนตอนแรกนะคะ ซึ่งตัวนำไหมตรงนี้ค่ะ เราก็ไม่ได้ใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้งนะคะ เราสามารถล้างแล้วก็ผึ่งให้แห้ง แล้วเก็บใช้ซ้ำได้เรื่อยๆ จนกว่าตรงปลายตรงนี้ค่ะ จะเยิน เราก็ค่อยเปลี่ยนอันใหม่
หลังจากดูวิดีโอสาธิตวิธีการทำความสะอาดฟันและเครื่องมือจัดฟันเสร็จแล้วเนี่ย หมอก็ขอสรุปให้คนไข้นะคะ เป็นสี่ข้อสั้นๆนะคะ ข้อแรกคือ แปรงให้สะอาดทุกซอกทุกมุม ข้อสองคือ ทุกครั้งที่แปรงฟัน จะต้องใช้แปรงสีฟันให้ครบทั้งสามอันนะคะ แปรงสีฟัน แปรงกระจุก แล้วก็แปรงซอกฟัน ส่วนข้อสามก็คือใช้ไหมขัดฟันทุกวันวันละครั้งก็พอค่ะ คนไข้เลือกได้ว่าจะใช้หลังแปรงฟันตอนเช้า หรือจะใช้หลังแปรงฟันก่อนนอน เอาตามที่คนไข้สะดวกเลยค่ะ ส่วนข้อสี่ ข้อสุดท้ายสำคัญมากเช่นกันค่ะ ก็คือทุกครั้งที่เราแปรงฟันเสร็จแล้วให้คนไข้ยื่นหน้าไปใกล้ๆกระจก ส่องกระจก ยิงฟันแล้วส่องกระจกดูว่ามีตรงไหนที่เรายังทำความสะอาดได้ไม่ดี ก็ให้แปรงซ้ำตรงจุดนั้นค่ะ ประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับคนไข้นะคะ ถ้าหากว่าทำครบทั้งสี่ข้อที่หมอเพิ่งแนะนำไปเมื่อกี้นะคะ อันแรกเลยก็คือจะไม่มีหินปูนค่ะ หรือหินปูนจะเกิดขึ้นน้อยมาก ทำให้เราไม่ต้องขูดหินปูนกันบ่อยๆ ข้อสองก็คือจะไม่มีฟันผุตลอดระยะเวลาที่คนไข้จัดฟันอยู่ พอวันที่เราจัดฟันเสร็จแล้วถอดเหล็กจัดฟันออก ฟันของเราก็จะทั้งเรียงตัวสวย แล้วก็มีผิวฟันที่ใสสะอาด ไม่มีร่องรอยของฟันผุให้เห็นเลยค่ะ หากว่าใครที่ดูคลิปนี้แล้วนะคะ สงสัยหรือว่าไม่เข้าใจตรงขั้นตอนไหนที่เกี่ยวกับการทำความสะอาดฟัน หรือว่าเครื่องมือจัดฟันที่หมออธิบายไป สามารถพิมพ์ถามไว้ในคอมเมนต์ได้นะคะ หมอจะมาตอบให้ทุกคอมเมนต์เลยค่ะ